เข้าหน้าร้อนแล้วทริปทะเลก็ต้องไม่พลาด วันนี้ tripgether ก็เลยได้รวบรวมเก้าที่พักเกาะล้านติดทะเล มาชวนทุกคนไปนอนชิลฟังเสียงคลื่นกัน เตรียมจดลง list กันไว้ได้เลย บอกเลยว่าแต่ละที่เนี่ยคือดีต่อใจแบบสุดๆ เริ่มกันที่วางเวลาเกาะล้าน ที่พักริมทะเลที่ต้องบอกเลยว่า rare item แบบสุดๆ เพราะว่ามีเพียง สอง ห้องพักเท่านั้น สไตล์การตกแต่งก็น่ารักให้ feel minimal ผสมความวินเทจเบาๆ เอาใจสายวัยรุ่น content สุดๆ และไฮไลท์เลยก็คืออ่างอาบน้ำกลางแจ้ง ให้นอนแช่ชมวิวฟังเสียงกันได้เพลินๆไปเลย บ้านรินรักษ์ ห้องพักพูลวิลล่าติดทะเล ที่ location ติดท่าหน้าบ้านมากๆ ห้องพักตกแต่งเรียบๆให้ feel อบอุ่น เตียงนุ่มแอร์เย็น แถมเฟอร์นิเจอร์ในห้องเนี่ยก็คุมโทนแบบสุดๆเลย มีสระว่ายน้ำส่วนตัวที่มองเห็นวิวได้แบบเต็มๆ นอกจากนี้เขายังมีคาเฟ่ในบริเวณของที่พักที่บอกเลยว่าการตกแต่งเนี่ยมินิมอลน่ารักไม่แพ้ห้องพักเลยบ้านริมน้ำ อีกหนึ่งที่พักที่เดินทางสะดวกสุดๆ เพราะอยู่ไกลท่าหน้าบ้านที่ห่างไม่ถึง ห้า นาที ห้องพักจะเป็นสไตล์บังกะโลที่ยื่นออกมาตรงทะเล ตกแต่งได้อบอุ่นน่านอนมากๆ แล้วก็ยังมีระเบียงที่ค่อนข้างกว้างไว้ให้นอนเล่นนั่งเล่นทำกิจกรรมต่างๆ กันได้อีกด้วย บอกเลยว่า feel ดีสุดๆ บ้านเซลล์โบทบีชที่พักที่มีหาดเล็กๆส่วนตัว แถมการต้อนรับของที่นี่อบอุ่นและเป็นมิตรสุดๆ ส่วนตัวที่พักเนี่ยเขามาในคอนเซปต์ล่องเรือในท้องทะเล การตกแต่งก็จะใช้สีที่กลมกลืนกับทะเล ที่นี่มี type ห้องให้เลือกหลายแบบ แต่ทุกห้องเนี่ยคือ feel ดีและสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันสุดๆ แถมมีกระจกบานใหญ่ให้มองเห็นวิวทะเลกันแบบเต็มๆ บ้านเรือนตะวัน บ้านพักสองชั้นติดริมทะเลตกแต่งสไตล์ industrial โชว์โครงเหล็กผสมกับความมินิมอล แถมห้องพักค่อนข้างกว้างไม่อึดอัดเลย และก็ยังมีสระว่ายน้ำส่วนกลางที่เห็นวิวของทะเล ที่สำคัญห้องพักของที่นี่จะหันออกไปทางทะเลทุกห้อง รับรองว่านอนห้องไหนก็ได้เห็นวิวทะเลกันแบบเต็มๆ บ้านฟ้าใสรีสอร์ทที่พักสุด homey ใกล้ท่าหน้าบ้านที่ตกแต่งสไตล์วินเทจผสมมินิมอล ภายในห้องพักแบ่งสัดส่วนได้ดีมากๆ แถมคุมโทนสุดๆ และทุกห้องของที่นี่เนี่ยก็จะมีระเบียงยื่นออกมาให้มานั่งชมวิวฟังเสียงคลื่นทะเลกันอีกด้วย เรียงทะเลที่พักบรรยากาศดีที่อยู่ใกล้กับคาเฟ่ร้านอาหาร แถมขับมอไซค์ไปหาดนวลได้ในเวลาแค่ สิบ นาทีเท่านั้น บรรยากาศในที่พักคือชิลและอบอุ่นมากๆภายในห้องพักจะตกแต่งเรียบๆดูสบายตา แถมมีระเบียงให้นั่งกินลมชมวิวกันได้แบบเพลินๆเลย บ้านทะเลสวย บ้านพัก feel homey ที่อยู่ติดริมทะเล ที่นี่เนี่ยเขามีห้องพักที่รับรองได้ตั้งแต่ สองถึงสี่ คนเลย ในห้องพักก็กว้างขวาง แถมมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้แบบครบครัน นอกจากนี้ก็ยังมีส่วนกลางที่เป็นระเบียงให้มานั่งเล่นเมามอยกันได้อีกด้วยนะ แลเลเกาะล้าน ที่พักสีสันสดใส ที่มองเห็นวิวของทะเลได้แบบพาโนรามา ตัวที่พักจะเป็นอาคารสองชั้นที่ภายในห้องพักคือกว้างขวาง มีระเบียงให้เห็นวิวทะเลได้แบบเต็มๆ แถมมีลานนั่งเล่นที่สามารถปิ้งย่างหรือประกอบอาหารได้อีกด้วย เป็นยังไงกันบ้างกับเก้าที่พักเกาะล้านติดทะเลที่ tripgether ได้รวบรวมมาชวนทุกคนไปเช็คอินกัน ใครมีที่ไหนในใจแล้วต้องรีบกดจองแบบด่วนๆ แล้วเตรียมตัวไปนอนชิลฟังเสียงคลื่นทะเลกันได้เลย รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน และครั้งหน้า tripgether จะพาไปกินไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตาม tripgether ไว้ด้วยนะคะ